สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนก็กลับมาเจอเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเห็นผมแบบนี้นะคะอลังการแบบนี้นะคะ เพื่อนๆน่าจะรู้นะคะว่าเจนเนี่ยไม่ค่อยได้ทำผมให้ดูกันเท่าไหร่นะคะ วันนี้นะคะเจนก็เลยตั้งใจนะคะ จะสอนทำผมให้เพื่อนดูกันค่ะ ก็วันนี้นะคะจะสอนผมโดยการใช้ที่หนีบผมนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าที่หนีบผมเนี่ยอาจจะทำได้แค่ หนีบผมตรงใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันทำได้มากกว่านั้นนะคะ มันสามารถ หนีบให้เป็นงมๆก็ได้ หรือว่าดัดให้เป็นลอนก็ได้นะคะ หรือว่าทำให้เป็นผมหยิกๆแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนอยากรู้แล้วว่าทำยังไงเนี่ยที่หนีบตรงที่นะสามารถทำผมหยิกแบบนี้ได้ด้วยหรอ ถ้าเพื่อนอยากรู้แล้วว่าทำยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเขาส่งของให้เจแล้วก็พอดีเปิดกล่องมาแล้วแบบเฮ้ยมันเป็นที่หนีบผมที่อลังการมากเมื่อน่าจะสนใจนะคะ วันนี้ก็เลยขออนุญาตหยิบมาให้ดูกันเลยนะคะ ก็คือนี่เลย Create Ion นะคะ เป็น Great Straight นะคะ เป็นยี่ห้อจากญี่ปุ่นเลยนะคะแบบว่าโอ้โหเลิศหรูอลังการและที่สำคัญเนี่ยมันได้รับรองว่าเป็นของที่ขายดีอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเลยนะเพราะอะไรใช่ไหมคะสงสัยใช่ไหมเพราะว่านี่เลยนะคะ มันเป็นที่หนีบผมที่ดูหน้าตาแบบนี้อาจจะธรรมดาเนอะทุกคนแบบเฮ้ยมันธรรมดาแต่จริงๆมันไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่ามันมี glow pad ตรงนี้นะคะ glow pad นี้เลยนี่ค่ะไอตัวนี้นะคะจะทำให้ผมของเราเงางามไม่แห้งเสียค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราใช้ที่หนีบผมแบบธรรมดาเนี่ยที่เราม้วนๆกันหรือที่เราหนีบเนี่ยจริงๆแล้วมันแบบมันทำให้ผมเราแห้งเสียโดยที่เพื่อนๆอาจจะไม่รู้ตัวโอเคค่ะเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะคืออันนี้นะคะจะจะปรับไปที่ความร้อนที่สูงที่สุดเลยนะคะ คือรุ่นนี้เนี่ยมีปรับความร้อนได้ห้าระดับนะคะ คือเจนเชื่อว่าการปรับที่มันร้อนสุดๆเนี่ยมันดีกว่าการที่ปรับให้มันเบาๆแล้วเราต้องไปแช่นานๆจริงๆการแช่นานผมมันจะยิ่งเสียนะ การที่แบบว่าร้อนแล้วก็แบบปรุบๆผ่านปรุบๆผ่านไปเลยอย่างเงี้ยมันจะทำให้ผมเสียน้อยกว่านะคะใช่ค่ะเจนก็จะจับขึ้นมาช่อหนึ่งนะคะ แล้วเจนก็จะ ค่อยๆหนีบลงมาเลยนะคะ แล้วเราก็จะ อย่างนี้นิดนึง ดัดมันบิดมันนิดนึง แล้วก็นี่เห็นไหมคะ เราก็จะได้งมๆตรงปลายนิดนึงนะคะ เด้ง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 แบบนี้ คือเจนชอบแบบนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆนะขนาดอันนี้มันจะเป็นขนาดที่เล็กพอดีนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆ คือสังเกตได้เลยว่าที่หนีบผมแบบที่มันเป็นแบบว่าสี่เหลี่ยมเนี่ย มันจะหนีบแล้วก็ดัดตรงปลายอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ ปลายมันจะไม่ค่อยโค้งงมนะคะ เพราะว่ามันเนี่ยจะแข็งทื่อ เพราะว่ามันจะเป็นแบบเหลี่ยมๆนึก feel ออกปะพอมันเหลี่ยมๆเนี่ย พอมันดัดมันจะกลายเป็นหักอย่างนี้นะคะ จะกลายเป็นผมหักเป็นแบบปึกๆอย่างนี้ แต่การที่เป็นผมแบบเป็นกลมๆเป็นกลมๆแบบนี้เนี่ย พอเราดัดลงมาเป็นงอนเนี่ยมันจะงอนสวยกว่านะคะ แล้วขนาดเล็กเนี่ยมันทำให้เราควบคุมง่าย ถ้าเกิดมันใหญ่เนี่ยเรามันจะเกะกะทางนิดนึง อันนี้มันพอดีเลยเจ๊ก็ชอบมากนะคะ พอดีมือมากเลย ก็จับมาช่อเล็กๆนะคะ แล้วก็ นี่แล้วก็อย่างนี้เลยตรงปลายนี่นะคะอ่าเห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะทำให้ดูฝั่งนึงนะคะ เห็นได้ชัดเลยว่าฝั่งนี้เนี่ยดูผมมี volume ใช่ไหมแล้วฝั่งนี้มันจะดูแบบรีบแบนดูแบบเป็นแบนดูทื่อๆดูผมแบบจริงๆแล้วนี่ทำเสร็จแล้วผมดูเงางามกว่าฝั่งนี้อีกนะ นี่แบบผมแห้งดูแห้งเสียเหลือเกินแต่ฝั่งนี้ดูเงานะโอเคค่ะทีนี้นะคะเจนก็จะทำให้ดูอีกฝั่งนึงนะคะ ให้มันเท่าๆกันนะ แล้วก็ค่อยๆม้วนตรงปลายอย่างนี้นะคะ คือจะบอกว่า จับมาช่อใหญ่ก็ได้นะ แต่เจนว่าจับมาช่อใหญ่ทีเดียวเลยเนี่ยมันจะเหมือนแบบนึกออกปะคะว่าเราเหมือนต้องแบบค่อยๆค่อยๆอย่างเงี้ยค่อยๆทำหลายๆครั้งค่อยๆทำหลายครั้งกว่ามันจะเสร็จก็คือใช้เวลานานกว่านะคะ แต่ถ้าเราทำแบบทีละช่อเล็กๆเล็กๆทำทีวิเดียวสามวิมันก็เสร็จแล้วเห็นไหมแบบได้งอนแบบสวยเลย คือแต่ก่อนนะคะ ก่อนที่จะจะมาใช้ที่หนีบผมแบนๆแบบนี้เนี่ยเจนใช้แบบที่ม้วนผมเป็น เอ่อเป็นแบบม้วนๆธรรมดาค่ะ ซึ่งแบบนั้นนะจะว่ามันทำให้ลอนเราอะแข็งทื่อแล้วมันจะดูแบบไม่สวยแบบนี้นี่คือเห็นไหมมันดูงมสวยมันดูแบบมี volume กว่าที่เราจะใช้ที่ม้วนผมแบบเป็นกลมๆนะคะ แบบนี้ดีกว่า โอเคค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือเห็นไหมว่าจะเป็นงมๆแล้วมันดูแบบผมหนามี volume นะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับทรงที่หนึ่งค่ะสำหรับทรงที่สองนะคะ คือการดัดลอนค่ะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะว่าเฮ้ยที่หนีบผมแบบแบนๆแบบนี้ดัดลอนได้ด้วยเหรอ ดัดได้ค่ะมาเลยเป็นงมๆแบบกลมๆแบบนี้ไงที่เจนบอกนะคะงั้นเราเริ่มกันเลยไหมคะจะหยิบมาช่อหนึ่งเหมือนกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ และสิ่งที่เจนจะทำก็คือ เหมือนกันนะคะหนีบลงมาแต่ตั้งแต่ตรงกลางเนี่ยเราเริ่มจะหันอย่างนี้แล้วนะแล้วเราก็จะดัดลงมา นี่ อ่าเห็นไหมคะเราก็จะได้นี่เป็นลอนสวยเลยนะคะเห็นไหมจริงๆแล้วเนี่ยวิธีทำคล้ายๆกันนะคะคือเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเจนหักมือเนี่ยตรงประมาณปลายๆใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยเราจะเริ่มหักประมาณแบบว่า ประมาณตั้งแต่แบบว่ากลางของศีรษะอย่างนี้เลยนะคะแล้วเราก็เริ่มดึงลงมาเลย อ่าเห็นไหมคะก็จะได้ลอนแบบนี้นะเริ่มหมุนแล้วก็ดึงลงมา โอเคค่ะนี่ ทริคง่ายๆเลยนะคะก็คือ จับหมุนแล้วก็ดึง คอยจับตรงปลายด้วยนะคะมันจะได้ ผมจะได้ยังอยู่กับที่หนีบผมไม่งั้นมันจะหลุดออกข้างเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เห็นไหมได้สองฝั่งเลยนะคะโดยที่ไม่ต้องไปงอที่ม้วนผมแบบนี้เลยนะคะ คือแบบว่าจะบอกว่าเห็นไหมมีผมติดด้วย <laughs> คือจะบอกว่าที่ม้วนผมแบบนี้มันทำร้ายผมมากกว่านะเหมือนมันเราหนีบความร้อนแบบมากๆอ่ะแล้วแบบทำให้ผมเราแห้งเสียนะคะอันนี้เนี่ยจะปกป้องเราได้มากกว่าที่หนีบผมแบนๆแบบนี้นะคะจะดีกว่าโอเคค่ะนี่ก็คือลุคที่สองนะคะสำหรับลุคที่สามนะคะก็คือจะเป็นการม้วนผมแบบเกลียวค่ะ เกลียวแบบทอร์นาโดอ่ะ แบบสไปรัลนะคะถ้าเพื่อนๆนึกออกก็จะเป็นแบบ เกลียวแบบนี้เลยเพื่อนๆอาจจะสงสัยเนาะว่าเฮ้ยม้วนผมอ่ะพอเข้าใจทำได้ดัดลอนแบบนี้พอเข้าใจทำได้แต่แบบเกลียวเนี่ยแบบนี้ทำได้ด้วยเหรอคะทำได้ค่ะถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะคะก็เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ จะมาช่อเล็กๆนะคะแล้วก็จะแบ่งผมออกเป็นสามส่วนค่ะ อ่าพอได้สามส่วนแบบนี้นะคะเจนก็จะถักเปียเลยค่ะ ถักแน่นๆนิดนึงนะคะ โอเค ถักให้ถึงปลายเลยนะคะ โอเค พอได้เรียบร้อยแล้วนะคะเจนก็จะใช้หนังยางนะคะ ธรรมดา มัดเก็บไว้ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเจนก็จะเอาที่หนีบผมของเรานะคะ มาหนีบเลยนะคะ ตรงที่เราถักเปียไว้ กดแน่นๆ ทีละอัน เราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อที่ม้วนผมแบบเกลียว หรือที่ม้วนผมแบบลอน เราสามารถมีอันนี้อันเดียวแล้วก็ two in one three in one four in one ไปเลยนะคะ ก็เลยแบบง่ายสะดวกแล้วแบบไม่ต้องเสียตังค์มากนะคะ ก็สามารถทำผมได้หลายลุคเลยนะคะ ก็รอมันเย็นแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> รีบรีบพัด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 คือจะรู้สึกว่าพอมันเย็นนะคะ แล้วเราค่อยปล่อยออกมาเนี่ยมันจะเซ็ตตัวดีกว่า แก้เปียออกมานะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ลอนแบบ mermaid นี่ เห็นไหม เดี๋ยวจะจะทำให้ดูทั้งหัวเลยนะคะ ก็มาเหมือนกันเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องเรียบร้อยมากก็ได้นะคะ แต่ก็ต้องแค่ให้มั่นใจว่าเราถักมันตึงแค่นั้นพอนะคะ ที่หนีบผมเมื่อกี้นะคะ มาหนีบนะคะ โอเคค่ะ พอเราทำครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ สามารถ ปล่อยนะคะ แล้วก็รอมันเย็นตัวสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยๆเริ่มแกะนะคะ โอเคค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับทรงที่สามค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่หนีบผมนะคะ สามารถทำได้อย่างอื่นมากกว่าแค่หนีบผมตรงนะคะ มันก็สามารถดัดลอนได้ดัดงมได้หรือดัดหยิกๆๆๆหรือดัดสไปรัลแบบนี้ก็ได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอีกมันมีวิธีนึงนะก็สามารถแบบว่าแทนที่เราจะถักเปียก็คือเราเอามา ช่อนึงแล้วเราก็แบ่งเป็นสองอันนะคะ แล้วเราก็ บิดเอาเป็นเปียบิดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แบบนี้ก็จะได้เป็นแบบอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็สามารถทำได้พลิกแพลงได้หลายแบบนะคะ ก็หวังว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดไลค์นี่ก็ทำให้เจนมีความสุขนะคะก็รู้สึกดีอยากทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ หรือว่าใครยังไม่ได้กด subscribe ช่องเจนนะคะ ก็ขอให้ช่วยกด subscribe ให้ด้วยละกันนะคะ จะได้ไม่พลาดสักคลิปจากเจนนะคะ ก็สามารถกดตรงปุ่มข้างล่างสีแดงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตรงข้างล่างตรง description box เนี่ยมันก็จะมีปุ่มแดงให้กดนะคะ หรือว่าพอจบเครดิตเนี่ยมันก็จะมีขึ้นกด subscribe นะคะ เพื่อนๆก็สามารถกดปุ่มนั้นได้เลยนะคะ ปุ่มใหญ่ๆอันนั้นได้เลยนะคะ ก็ครั้นี้ก็มีแค่นี้ค่ะ วันนี้เราเจอกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้เจนต้องขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย